สวัสดีครับหมอทีมนะครับนายแพทย์สฤษดิ์ ถอสุวรรณ กำลังปรับตัวนะครับกับเหล็กเหล็กดัดฟันนะครับได้สามวันแล้วได้ สองสาม วันนะครับเริ่มรู้สึกว่าพูดได้แล้วนะครับเราเริ่มไลฟ์กันดีกว่านะครับ นะครับ เอ่อโอเควันนี้เราจะคุยกันเรื่องสามข้อดีของการลดความอ้วนแล้วไม่ผอมในหนึ่งเดือนบางคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยมันมีข้อดีด้วยเหรอของการที่เราลดความอ้วนแล้วมันไม่ลด น้ำหนักไม่ลงสัดส่วนไม่ลงมันมีข้อดีจริงๆเหรอจริงๆมันมีข้อดีนะครับเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกครับคนที่ประสบความสำเร็จมักจะหาข้อดีในสถานการณ์ที่เลวร้ายเสมอแต่คนที่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับหรือคนที่ล้มเหลวมักจะหาข้ออ้างนะครับเพื่อจะ ทำลายกำลังใจตัวเองเสมอนะครับ ผมเล่าแบบนี้ก่อนบางคนบอกว่าหมอทีมเนี่ยท่าทางจะเก่ง พอลดความอ้วนเสร็จปุ๊บก็สามารถแบบลดลงมาได้เลยนะครับก็ถึงเป้าเลยนะครับจริงๆก็ผมก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยช่วงที่ผมเริ่มลดความอ้วนใหม่ๆนะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือน้ำหนักตัวผมแปดสิบห้ากิโลแล้วพอเริ่มลดความอ้วนสัปดาห์แรกปวดเข่าเลยเพราะอะไรครับน้ำหนักตัวเยอะแล้วดันเสลอนะครับไปวิ่งพอไปวิ่งเยอะๆเข้าวันแรกผมจัดเลยครึ่งชั่วโมงสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือปวดเข่านะครับสิ่งที่สองที่เจอเลยก็คือโคตรเหนื่อยเลย ทำให้วันที่สองเนี่ยไม่อยากออกกำลังกายเลยนะครับแต่ผลสุดท้ายเนี่ยผมเริ่มศึกษาหาความรู้มากขึ้นว่าวิ่งอย่างไงถึงจะไม่ปวดเข่าผมเริ่มศึกษาหาความรู้มากขึ้นว่า ออกกำลังกายอย่างไงให้น้อยที่สุดที่ยังสามารถลดความอ้วนได้ผมเริ่มศึกษาว่าเอ๊ะนอกจากการออกกำลังกายเนี่ยการคุมอาหารการพักผ่อนการดื่มน้ำการรับประทานชากาแฟที่ไม่ใส่น้ำตาลเนี่ยมันช่วยได้ไหมแล้วมันมีมีวิธีการอย่างอื่นไหมที่ช่วยทำให้เราสามารถลดความอ้วนได้เร็วขึ้นนะครับเราก็ค่อยๆศึกษาหาความรู้จนกระทั่ง เจอเทคนิคที่ชื่อว่าคุมอาหารแบบนั่งเฉยๆก็ผอมได้แล้วก็วิธีการออกออกกำลังกายที่เรียกว่าหลอกร่างกายให้ผอมลงนะครับแล้วทำให้เกิด after burn effect โอเคเพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินกันแล้วนะครับ สามข้อดีของที่ผมเจอนะครับว่าลดความอ้วนในเดือนแรกอ่ะแล้วมันเหมือนไม่ค่อยเห็นผลแถมบาดเจ็บด้วยสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับแล้วผมจำมาจนทุกวันนี้เลยนะครับที่อยากจะแบ่งปันคือหนึ่งผมรู้สึกเลยว่าผมแข็งแรงขึ้นแต่ก่อนเนี่ยตอนผมอ้วนแปดสิบห้ากิโลเนี่ยผมรู้สึกเลยนะเพื่อนๆหลายๆคนน่าน่าน่าจะเข้าใจที่ที่ผมกำลังจะพูดคือ คนที่ไม่เคยออกกำลังกายมาประมาณ เจ็ดแปด ปีนะ ทำแต่งานนะผลสุดท้ายแค่เดินขึ้นบันไดชั้นเดียวอะไปลาวคนไข้หรือว่าไปดูคนไข้ไปตามแลบหรือไปทำอะไรก็ตามอะผมก็จะเริ่มเหนื่อยแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือในเดือนแรกนะครับน้ำหนักผมไม่ค่อยลดลงมากอย่างที่ผมตั้งใจไว้สัดส่วนก็ไม่ค่อยลดลงแถมบาดเจ็บที่เข่าด้วยแต่ผมได้คือความแข็งแรง ผมเริ่มเดินขึ้นบันได สองสาม ชั้นไม่เหนื่อย ผมเริ่มเดินจากที่จอดรถไกลๆนะครับเข้าห้างไม่เหนื่อย ผมเริ่มรู้สึกว่าตื่นมาตอนเช้าแล้วมันดีดขึ้น คือมันไม่ง่วงเหงาหาวนอนตื่นมาแล้วรู้สึกว่าตัวเองสดชื่นมากขึ้น ดังนั้นสิ่งแรกที่ที่เพื่อนๆจะได้เลยก็คือ ถ้าเพื่อนๆออกกำลังกายติดต่อกันหนึ่งเดือน เริ่มคุมอาหารเพื่อนๆได้ความแข็งแรงแน่นอนต่อให้เพื่อนๆน้ำหนักกับสัดส่วนยังไม่ลดลงก็ตาม อย่างที่สองก็คือเราได้เริ่มต้นแล้วครับ เพราะผมอ่านหนังสือ หนังสือทุกๆเล่มนะครับ ที่เกี่ยวกับการประสบความสำเร็จนะครับ หรือ success ต่างๆเนี่ยมันพูดเหมือนกันเลยว่าคนส่วนใหญ่มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ทำแม้แต่จะเริ่มต้น เขาอาจจะมีความรู้เยอะเขาเรียกความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด แต่เขามักจะไม่เริ่มต้น ถ้าเพื่อนๆนะครับ คือคนที่กำลังเริ่มต้นอยู่ แสดงว่าเพื่อนๆเนี่ย เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่มีโอกาสประสบความสำเร็จแล้วครับ เพราะคน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีความรู้เยอะเลยครับ แต่ไม่ลดความอ้วน เพื่อนๆเป็น the winner ได้แน่นอนครับ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆได้เริ่มต้นแม้แต่เพียงวันเดียวในการเริ่มออกกำลังกาย เพื่อนๆก็มีชัยมากกว่า เก้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บนโลกใบนี้แล้วครับ ข้อที่สามที่เพื่อนๆจะได้รับก็คือเพื่อนๆจะได้รับบทเรียน บทเรียนที่สำคัญนะครับที่ผมได้เรียนรู้ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยร่างกายมนุษย์นะครับ สามพัน ล้านคนทั่วโลกไม่เหมือนกัน มันมีความชอบไม่เหมือนกัน มีสรีระร่างกายไม่เหมือนกัน มีอาหารที่กินได้กินไม่ได้ไม่เหมือนกัน มีจังหวะในการตื่นเช้านอนไม่เหมือนกัน มีการออกกำลังกายที่ชอบและไม่ชอบแตกต่างกัน อย่างผมเนี่ยผมเป็นคนที่ เป็นผื่นง่าย เวลาอากาศเปลี่ยนอากาศเย็นผิวแห้ง หรือว่าโดนเหงื่อตัวเองเนี่ยผมจะมีผื่นขึ้น คุณแม่ผมเนี่ยมักจะบอกเฉยว่า ทีมเนี่ยมันเรียนอะไรไม่ได้หรอก ถ้ามันไม่เรียนหมอมันก็ต้องเรียนทันตแพทย์ เภสัชกร วิศวะ หรืองานอะไรก็ตามที่มันอยู่ในห้องแอร์ เพราะถ้าเหงื่อออกทีไรมันมีผื่นขึ้นตลอดเลย ซึ่งผมอ่ะก็เห็นตัวเองแบบนี้มาตลอดเลย ดังนั้นเป็นเหตุผลที่ผมอ่ะมักจะบอกว่าผมไม่ค่อยชอบออกกำลังกายเพราะผมแพ้เหงื่อตัวเองแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือพอเราได้บทเรียนว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถออกกำลังกายแค่ ห้าถึงสิบห้า นาทีในตอนเช้าหรือตอนเย็น เพื่อกระตุ้นการเผาผลาญพลังงานได้ เหมือนที่ผมสอนในคอร์สออนไลน์นะครับ สอนในหนังสือนั่งเฉยๆก็ผอมได้ในคู่มือออนไลน์นะครับ หรือว่าในคลิปต่างๆที่ผมสอนไปนะฮะผมมักจะเน้นว่าออกกำลังกายเริ่มต้นแค่ ห้าถึงสิบห้า นาทีก็พอ คุณก็ผอมได้แล้วครับ เพียงแต่ว่าอย่างที่บอกครับ ผมทำในสิ่งที่คนขี้เกียจที่สุดทำก็คือออกกำลังกายน้อยๆคุมอาหารเป็นหลักแล้วลดความอ้วนได้ แต่ถ้าเพื่อนๆบางคน ได้เรียนบทเรียนแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยยิ่งออกก็ยิ่งติด ยิ่งออกก็ยิ่งติดการออกกำลังกายก็เริ่มจาก ห้า นาที เพิ่มเป็น สิบห้า สามสิบ สี่สิบห้า หกสิบ นาที หนึ่ง ชั่วโมง สอง ชั่วโมงต่อวันแบบนี้ก็ได้ครับ เพราะแต่ละคนจะได้รับการ เรียนรู้นะครับว่ามันไม่เหมือนกันจริงๆครับแต่ละคนเนี่ยชอบไม่เหมือนกันจริงๆสองก็คือผมเนี่ยชอบการกินอาหารซ้ำๆอาหารซ้ำๆผมก็คือผมชอบว่ากินไข่สองฟองก่อนอาหารเช้าเย็นนะครับผมรู้สึกว่าการกินอาหารซ้ำๆมัน มันไม่เปลืองสมองผมดีคือผมไม่ต้องมาคิดเมนูนะเพราะผมเห็นบางคนเนี่ยกินอาหารซ้ำๆกันไม่ได้อันนี้ก็เป็นสไตล์ของเขานะครับไม่ผิดนะครับเพียงแต่ว่าถ้าคุณเป็นคนกินอาหารซ้ำไม่ได้คุณก็ต้องคิดเมนูทุกวันตอนเย็นว่าวันพรุ่งนี้เช้ากลางวันเย็นคุณจะกินอะไรแต่ถ้าผมเนี่ยผมเป็นคนที่มีสไตล์แบบ รักเดียวใจเดียวนะครับชอบกินอาหารอะไรก็จะกินอาหารอันนั้นอ่ะได้บ่อยๆนะดังนั้นผมมันจะกินไข่สองฟองร่วมกับกับข้าว สามถึงสี่ อย่างตอนเช้าเนี่ยติดติดกันได้มา ห้าถึงหกถึงเจ็ด ปีแล้วครับก็ยังกินอย่างนั้นมาได้เพราะว่าเรารู้สึกว่าสไตล์เราเราชอบแบบนี้ดังนั้น ผมไปอ่านหนังสือมาเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยวิธีการประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจวิธีการประสบความสำเร็จในการดูแลสุขภาพวิธีการประสบความสำเร็จในการลดความอ้วนมันใช้ทักษะเดียวกันมันเป็นทักษะการขับเครื่องบินทักษะการขับเครื่องบินมันเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆจริงๆแล้วอ่ะเครื่องบินในปัจจุบันที่เรานั่งกันอยู่ไปญี่ปุ่นไปยุโรปไปอเมริกาเนี่ยมันเป็นเครื่องบินที่คนสามารถขับได้เป็นแมนนวลนะครับและสามารถทำเป็นอัตโนมัติเขาเรียก autopilot ได้แต่ในความเป็นจริงแล้วทักษะพื้นฐานในการขับเครื่องบินก็คือ เวลาเราขับเครื่องบินไปนะครับถ้ามันเริ่มออกนอกเส้นทางเขาก็จะเบี่ยงเข้ามาเริ่มออกนอกเส้นทางเขาก็จะเบี่ยงเข้ามาเริ่มออกนอกเส้นทางเขาก็จะเบี่ยงเข้ามาบินต่ำไปเขาก็จะรักษาระดับขึ้นมาบินสูงไปเขาก็จะลดเพดานบินแบบนี้ดังนั้นจริงๆนะอันนี้เขาเรียกว่าระบบการ ขับเคลื่อนชีวิตหรือขับเคลื่อนเครื่องบินน่ะไปในแนวทางเดียวกันแบบนี้ก็คือจริงๆแล้วผมว่ามันไม่มีอะไรที่ผิดหรือถูกหรอกเพียงเพียงแต่ว่าถ้าเพื่อนๆลดอาหารน้อยเกินไปจนกระทั่งเริ่มอ่อนเพลียมีน้ำตาลต่ำเพื่อนๆก็แค่ปรับให้อาหารมื้อเช้ากับกลางวันเพิ่มขึ้นให้เพียงพอต่อการออกออกกำลังกายและใช้ชีวิตถ้าเราเริ่มรู้สึกว่าเรากินอาหารมากเกินไปจนน้ำหนักขึ้นสัดส่วนขึ้นเพื่อนๆก็แค่ลดลงถ้าเพื่อนๆออกออกกำลังกายน้อยจนเกินไปรู้สึกว่าอัตราการเผาผลาญพลังงานไม่ค่อยดีนะครับตัวไม่ค่อยอุ่นหรือว่าไม่ค่อยกระฉับกระเฉงเพื่อนๆก็แค่เพิ่มอัตราการเผาผลาญพลังงานถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าไปทำ ไอ เอฟ แล้วไม่ชอบไปทำนับแคลแล้วไม่ชอบไปทำ ketogenic ไม่ชอบไปทำ carbohydrate diet ไม่ชอบไปทำ low carb ไม่ชอบเพื่อนๆก็ค่อยๆลองเปลี่ยนดูครับ แล้วเราก็ลองดูว่าวิธีการ ลดความอ้วนของเราเนี่ยทั้งการคุมอาหารและออกกำลังกายเราชอบแบบไหนก็เหมือนทักษะการขับเครื่องบินครับเพื่อนๆจะได้เรียนรู้บางคนเรียนรู้เร็วเดือนสองเดือนแรกก็ลดความอ้วนได้เลยบางคนเรียนรู้ยังไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรเพราะหัวใจมันด้านไปแล้วก็คือเราไม่เคยถามว่าจริงๆแล้วเราชอบอะไรมาก่อนเรามักจะถูกพ่อแม่สอนมาว่าอย่าทำอันนั้นสิลูกอย่าทำอันนี้สิลูกจนหัวใจเราด้านชาวันนี้เรากำลังเริ่มต้น เริ่มเรียนรู้ใหม่ว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเราออกกำลังกายเราชอบอะไรคุมอาหารเราชอบอะไรแล้วเราก็ค่อยๆเลือกไปครับแล้วผลสุดท้ายผมก็รู้ว่าอ๋อผมชอบออกกำลังกายไม่เกินวันละสิบห้านาทีตอนเช้าผมรู้แล้วว่าผม ชอบคุมอาหารนะครับโดยการกินมื้อเช้าอย่างราชากลางวันกินครึ่งหนึ่งของมื้อเช้ามื้อเย็นเน้นโปรตีนกับผัก อาหารว่างที่กินแล้วไม่อ้วนเป็นธัญพืชแบบนี้อะไรประมาณนี้ที่มันไม่ใส่น้ำตาลแต่ว่ามีน้ำมันได้มีโปรตีนได้แบบนี้เป็นต้นนะครับดังนั้นสรุปก็คือสามข้อดีของการลดความอ้วนแล้วไม่ผอมลงในหนึ่งเดือนข้อที่หนึ่งเพื่อนๆจะได้แน่นอนเลยในหนึ่งเดือนแรกถ้าเพื่อนๆออกกำลังกายทุกวันเพื่อนๆจะได้ความแข็งแรงมากขึ้นข้อที่สองคือเพื่อนๆจะได้เริ่มต้นคนมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บนโลกใบนี้รู้วิธีการลดความอ้วนแต่ไม่ลงมือปฏิบัติไม่ action แต่เพื่อนๆเนี่ยคือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เป็น winner คนที่จะประสบความสำเร็จเพื่อนๆเริ่มต้นในเดือนแรกแล้วแม้แต่ยังผอมไม่ได้เพื่อนๆก็ถือว่ามีโอกาสเข้าเส้นชัยเป็น the winner แล้วครับเพราะคนอื่นยังไม่ยอมออกจากจุดสตาร์ทด้วยซ้ำ ข้อที่สามคือเพื่อนๆจะได้เรียนรู้ การเรียนรู้ในชีวิตจริงมันไม่มีถูกผิดมันมี ทักษะที่เรียกว่าการขับเครื่องบินก็คือถ้ามันสูงเกินไปก็ลดลงถ้ามันน้อยเกินไปก็ขึ้นมาถ้ามันซ้ายผิดทางก็ขวาขวาผิดทางก็ซ้ายจริงๆแล้วเราก็ค่อยๆปรับไปทีละนิดแล้วผลสุดท้ายเพื่อนๆก็จะเข้ามาสู่เส้นทางของการคุมอาหารออกกำลังกายพักผ่อนนะครับที่เพียงพอต่อการที่จะสามารถทำให้เพื่อนๆลดความอ้วนได้นะครับอยากให้เพื่อนๆคนไทย เจ็ดแสน คนนะครับทั้งเมืองไทยและต่างประเทศสามารถลดความอ้วนได้อย่างมีความสุขแล้วผมอยากได้อีกอย่างนึงคืออยากให้คนไทยเนี่ยหน้าเด็กลงด้วยนอกจากลดความอ้วนแล้วยังหน้าเด็กลงแล้วสุขภาพดีสุขภาพดีไปจนกว่าเราจะตายจากกันนะครับเราจะไม่มีคำว่าแก่ครับเราจะเป็นวัยรุ่นตลอดไปนะครับโอเคเรามาตอบคำถามกันสักนิดนึงนะครับ ว้าว มีเพื่อนท่านหนึ่งบอกว่าตั้งแต่เริ่ม ติดตาม หมอทีมมาที่บ้านมีไข่ไม่ขาดเลยเก่งมากครับแสดงว่าเป็นแนวเดียวกันนะครับชอบกินไข่นะครับง่ายง่ายดีนะครับราคาถูกด้วยนะครับ มีเพื่อนท่านหนึ่งนะคุณนิดนะครับคุณนิดอรพินบอกว่าทำตามที่คุณหมอแนะนำมาสี่เดือนน้ำหนักลดสิบเอ็ดกิโลสัดส่วนเปลี่ยนแปลงชัดเจนว้าวยินดีด้วยนะครับ ในเพจเราเราไม่แข่งกันลดความอ้วนแต่เราแข่งกันให้กำลังใจนะครับเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูในเพจแล้วเห็น เพื่อนๆคนไหนนะครับรู้สึกท้อใจก็มาให้กำลังใจกันได้นะครับเพจนี้เป็นเพจที่อยากให้ทุกคนเข้ามามีส่วนร่วมนะครับ ผมเป็นเพียงแค่เจ้าของเพจที่ดูดูแลและให้คำปรึกษานะครับแต่ทุกๆคนคนไทยนะครับเราสามารถ มาช่วยกันได้ มีคุณ เพชรและไทยนะครับบอกว่าอยากเห็นรูปคุณหมอตอนแปดสิบห้าไปดูได้ครับผมใส่รูปไว้ในอัลบั้มเรียบร้อยแล้วแต่เห็นแต่หน้าบวมๆนะครับเพราะว่าสมัยนั้นอ้วนก็ไม่ค่อยชอบถ่ายรูปเท่าไหร่เป็นเด็กเนิร์ดนิดนึง มีโลกส่วนตัวสูงนะครับก็เลยมีรูปน้อยมากเลยแต่มีตอนหน้าบวมๆมากเลยนะครับ ว้าวมีเพื่อนท่านนึงบอกว่ากำลังหลับเด้งขึ้นมาเลยขอโทษด้วยนะครับที่ปลุกหลายๆคนนะครับ เห็นว่าช่วงนี้ติวลูกด้วยนะครับ มีเพื่อนท่านหนึ่งถามว่าอยากออกกำลังกายแต่เป็นรองช้ำค่ะน้ำหนักเยอะทำไงดีอ๋อ ผมเล่าให้ฟังแบบแบบนี้นะครับ สำหรับเพื่อนเพื่อนเพื่อนที่เป็นรองช้ำนะครับจริงๆอันนี้อันนี้ศีรษะเนาะอันนี้ตัวนะครับจริงๆรองช้ำเนี่ยมันมีปัญหาตรงเท้าตรงนี้ครับ ที่เราออกกำลังกายไม่ได้แต่สังเกตไหมครับ ท้องเราสามารถเล่นซิกแพคได้วันละสามสิบครั้งก่อนอาบน้ำเช้าเย็นแขนเรายังสามารถยกเวทได้ครับ สามสิบครั้งก่อนอาบน้ำเช้าเย็นโดยแบ่งเป็น ยกเซตละสิบครั้งนะครับเพื่อไม่ให้ปวดแขนนะครับดังนั้นแสดงว่าเรายังสามารถออกกำลังกายได้อย่างหลายท่านะครับดังนั้นอะไรที่เจ็บขาเราเราใช้ไม่ได้เราก็ออกกำลังกายหน้าท้องออกออกกำลังกายหลังหรือแขนแทนก็ได้นะครับค่อยๆแก้กันไปนะ บางทีเราอาจจะมีข้อจำกัดที่แตกต่างกันแต่ผลสุดท้ายเราคงไม่ซวยถึงขนาดที่ออกกำลังกายไม่ได้เลยเป็นอัมพฤกษ์นอนอยู่บนเตียงเพราะถ้าเป็นแบบนั้นก็คงยากแหละดังนั้นคนที่ฟังผมเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นคนที่อย่างน้อยก็ครบสามสิบสองประการอาจจะเจ็บป่วยบ้างนะครับอย่างเช่นเป็นรองช้ำก็ยังออกกำลังกายได้นะครับผม มีเพื่อนท่านหนึ่งถามว่าหิวบ่อยทำทำยังไงดีนะครับจริงๆแล้วลักษณะหิวบ่อยเนี่ยแสดงว่าร่างกายขาดวิตามินเกลือแร่หรือว่าโปรตีนบางชนิด วิธีการแก้ง่ายครับหนึ่งถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้กินไข่สองฟองก่อนอาหารเช้าเย็นให้เริ่มกินไข่สองฟองก่อนอาหารเช้าเช้าเย็นก่อนครับสองนะครับถ้าเพื่อนๆกินไข่แล้วแต่ยังหิวบ่อยอยู่นะครับระหว่างมื้อก็ดื่มน้ำหนึ่งแก้วทุกหนึ่งชั่วโมงก็ได้ครับจะช่วยให้ความหิวลดลงนะครับถ้าดื่มน้ำแล้วก็ยังไม่เบาก็สามารถทานเป็นธัญพืชนะครับ ระหว่างมื้อได้นะครับเป็นธัญพืชอะไรก็ได้ครับแม้ว่ามันจะมีไขมันเยอะแต่ไขมันตัวนั้นเนื่องจากมันอยู่ในธัญพืชจึงไม่ค่อยดูดซึมนะครับก็กินได้เช่นกันนะสำหรับคนที่หิวบ่อย กินไข่ครบสามสิบวันส่วนใหญ่อาการหิวบ่อยจะค่อยๆลดลงนะ มีคุณนุชนะครับนะบอกว่าเคยทำมาหลายวิธีแล้วลดน้อยท้อมากๆนะครับอย่างที่บอกนะครับ ต่อให้คุณนุชนะครับลดได้น้อยมากเลยผมอยากจะบอกว่าอย่างน้อยคุณนุชแข็งแรงขึ้น อย่างน้อยคุณนุชคุณนุชได้เรียนรู้แล้วว่าวิธีไหนที่มันไม่ work คำนี้สำคัญนะครับคุณนุชจะได้เรียนรู้ว่าวิธีไหนที่มันไม่ work คนที่เริ่มต้นแล้วอย่างน้อยก็จะรู้ว่าอ๋อการคุมอาหารแบบนี้ฉันไม่ชอบแล้วมันไม่ work การกินยาลดความอ้วนมันลดได้แต่โยโย่การออกกำลังกายหนักๆออกสักพักหนึ่งจะเบื่อเราเราเริ่มเรียนรู้ครับพอเริ่มเรียนรู้เราก็จะจัดระบบของเราว่าทำยังไงดีถึงจะออกกำลังกายได้ทุกวันทำยังไงดีถึงจะคุมอาหารได้ทุกวันแล้วอะไรบ้างที่ฉันชอบอะไรบ้างที่ฉันไม่ชอบอย่างเช่น ผมมี ตัวอย่างครับอย่างเช่นพี่บอยวิสูตรแสงอรุณเลิศบางคนอาจอาจจะอาจจะติดตามอยู่นะครับนะอ่าพี่พี่บอยเขียนเพจบอยตอสนะครับซึ่งโด่งดังมากๆพี่บอยบอกว่าจริงๆเขาเป็นคนไม่ชอบออกกำลังกายแต่สิ่งที่เขาทำก็คือเขาไปซื้อลู่วิ่งแบบอัตโนมัติมาเลยครับลู่วิ่งไฟฟ้าเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาเป็นคนติดซีรีส์เกาหลีเป็นคนติดหนังติดละครดังนั้นสิ่งที่เขาทำก็คือถ้าอยากดูหนังดูซีรีส์เกาหลีดูละครทุกเช้าต้องตื่นมาออกกำลังกายดังนั้นซีรีส์มันยาวใช่ไหมครับบางทีตอนหนึ่งอ่ะเป็นชั่วโมงเลยเขาก็จะวิ่งจนกว่าจะจบตอนนั้นดังนั้นถ้าเขาไม่วิ่งเขาก็จะสัญญากับตัวเองไว้ว่าเขาจะไม่ดูซีรีส์เกาหลีสังเกตเห็นไหมครับเราอาจจะไม่ชอบออกกำลังกายแต่พี่บอยก็ใช้วิธีการดูซีรีส์เกาหลีตั้งไว้เลยครับอยู่ข้างหน้าแล้วก็วิ่งไปด้วย แล้วก็วิ่งไปด้วยแบบนี้ดูไปด้วยวิ่งไปด้วยครับดังนั้นเราสามารถเอาสิ่งที่เราชอบมาตั้งได้นะครับ แล้วเราก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยลดได้ง่ายขึ้นแบบนี้เป็นต้นนะครับ ว้าวมีเพื่อนท่านหนึ่งบอกว่า คุณสิริรันนะครับคุณสิริรันผมอาจจะอ่านผิดนะครับบอกกินไข่ตามคุณหมอทีมตอนนี้ไปตรวจไขมันในเลือดลดลงแล้วครับเยี่ยมมากเลยนะครับดังนั้นถ้าใครอ่านหนังสือนะครับนั่งนั่งเฉยๆหน้าเด็กซะงั้นผมก็จะพูดถึงว่าเอ๊ะทำไมกินไข่ถึงมีไขมันดีมากขึ้นและทำไมกินไข่คอเลสเตอรอลถึงลดลงนะครับลองไปอ่านหนังสือดูนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ได้ซื้อไปแล้วนะครับ ว้าวมีเพื่อนท่านนึงบอกว่าเริ่มมีความหวังแล้วค่ะคุณมาลายลักษณ์บอกว่าเริ่มมีความหวังเพราะว่าตอนเย็นเนี่ยเริ่มไม่หิวแล้วแบบที่คุณหมอบอกเยี่ยมมากเลยครับแสดงว่ากินโปรตีนเพียงพอแล้วครับตอนเย็นจะเริ่มหิวน้อยลงนะครับ ว้าวมีเพื่อนท่านหนึ่งบอกว่าคุณนันทิพาบอกว่าติดตามหมอมาหกเดือนน้ำหนักลดไป ห้าถึงหก กิโลและยินดีด้วยนะครับแต่อย่าลืมวัดสัดส่วนนะเพราะว่าเดี๋ยว น้ำหนักที่ลดลงเนี่ย มันอาจจะเริ่มหยุดนิ่งแล้วกล้ามเนื้ออาจจะเพิ่มขึ้นมาแทนนะครับนะครับดังนั้นถ้าวัดสัดส่วนจะลงขึ้นเรื่อยๆนะครับ มีเพื่อนท่านหนึ่งถามว่าคุณนพมลวันถามว่าชอบทานผักกาดหอมกินเยอะๆได้ไหมกินเยอะๆได้ครับเนาะผักทุกทุกชนิดกินเยอะๆได้ไม่อันตรายนะครับ คุณชัดชัยบอกว่าหนึ่งเดือนลดไปสามโลแล้วครับ ว้าว มีเพื่อนท่านหนึ่งถามว่ากินไข่สองฟองเช้าเย็นกินเฉพาะไข่ขาวเหรออ่ะงั้นเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังแบบนี้ในคอร์สออน ออนไลน์นะครับและใน YouTube ผมเขียนไว้เหมือนกันว่าถ้าใครจะกินไข่สองฟองเช้าเย็นให้ดูก่อนว่าตัวเองมีโรคประจำตัวหรือเปล่าถ้าเราเป็นไขมันในเลือดสูงนะครับกับเป็นเบาหวานแล้วกลัวก็กินไข่แดงหนึ่งฟองไข่ขาวสี่ฟองต่อวันแบบนี้นะครับแต่ถ้า ไม่กลัวแบบผมเนี่ยผมเป็นไขมันในเลือดสูงนะแต่ผมไม่กลัวผมก็กินไข่แดงกับไข่ขาวนะครับสองฟองเช้าสองฟองเย็นสรุปคือไข่แดงสี่ฟองไข่ขาวสี่ฟองสำหรับผมนะแต่สำหรับคนที่กลัว ใจไม่ไม่ ใจไม่กล้าพอให้กินไข่แดงหนึ่งฟองไข่ขาวสี่ฟองนะครับสำหรับคนที่กลัวๆอยู่นะครับก็เอาขาไปครึ่งทางก่อนนะครับจะได้ไม่กังวลด้วยไม่เดี๋ยวกินไปแล้วกังวลไปนะครับ มีคุณเล็กถามว่ามื้อเย็นกินไข่สองฟองอย่างเดียวไหมไม่ใช่นะครับคอนเซปต์ของผมก็คือไข่เนี่ยเป็นตัว เสริมทำให้ อิ่มนานแล้วอิ่มเร็วนะครับดังนั้นไข่สองฟองตอนเช้าบวกข้าวสองทัพพีกับข้าวสามอย่างแต่ถ้าเป็นไข่สองฟองตอนเย็นบวกกับข้าวสี่อย่างครับแต่ไม่กินข้าวก็ได้ก็คือข้าวสวยตอนเย็นเนี่ยตัดกินเฉพาะโปรตีนจากไข่โปรตีนจากกับข้าวอย่างนี้นะครับก็พูดง่ายๆคือมื้อเย็นกินไข่สองฟองนะครับแล้วก็กินกับข้าวสี่อย่างนะครับจะได้อิ่มเยอะๆสี่อย่างไม่อิ่มก็ห้าอย่างหกอย่างก็ได้นะครับ ชอบทานขนมปังและแป้งมากๆเลย คุณแตงถามว่าจะหักห้ามยังไงผมมีกฎหนึ่งข้อครับ นิสัยที่ไม่ดีหรือความชอบบางอย่างที่มันมีไปแล้วเราไม่สามารถแก้ไขได้โดยตรงครับเราไม่สามารถห้ามตัวเองที่จะไม่กินแป้งกับน้ำตาลได้แต่เราใช้ทางอ้อมครับเรากินไข่สองฟองก่อนอาหารเช้าเย็นติดกันสามสิบวันเราจะหิวแป้งและน้ำตาลลดลงอันนี้คือเทคนิคที่หนึ่งเทคนิคที่สองก็คืออยากกินอะไรก็ตามให้ซื้อไปทิ้งไว้มื้อเช้าทั้งหมดมื้อเช้านะกินไข่สองฟองกินข้าวกับกับข้าวเสร็จปุ๊บถ้ายังมีกระเพาะเหลือก็กินขนมปังกับน้ำหวานได้ครับ ว้าวคุณพิมพ์จันทร์บอกว่า ลดลดน้ำหนักอย่าท้อนะเพื่อนๆนะครับถ้าเราเจอวิธีที่เหมาะสมเนี่ยสองปีลดไปสิบสองกิโลแล้วค่ะแบบค่อยเป็นค่อยไป นะครับ คุณอนุนะครับถามว่าหนังสือซื้อที่ไหนนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเนาะนะครับเดี๋ยวเราสั่งหนังสือกับน้องแป้งได้นะครับน้องแป้งเป็นน้องสาวผมเองนะครับเขาจะอำนวยความสะดวกให้เพราะว่าผมหมดเวลาแล้วแค่ตรวจคนไข้กับไลฟ์นี่ก็หมดแล้วนะครับ ว้าวเยี่ยมมากเลยครับเพื่อนเพื่อนท่านหนึ่งบอกว่าวิ่งวันละครึ่งชั่วโมงแบบวิธีที่หมอบอกก็ไม่ปวดเข่าแล้วค่ะเข่าแข็งแรงขึ้นนะครับ อ่า มีเพื่อนท่านหนึ่งถามว่าเราควรวิ่งสัปดาห์ละ กี่นาทีดีผมผมแนะนำแบบนี้ครับจริงๆแล้วว่าถ้าเราวิ่งทุกวันได้ก็ดีแต่ถ้าเราวิ่งทุกวันไม่ได้เราก็วิ่งหนึ่งชั่วโมงวันเว้นวันก็ได้ครับแต่สไตล์ผมคือผมวิ่งทุกวันวันละ ห้าถึงสิบห้า นาทีก็เท่านั้นเองนะครับสรุปแล้วจะวิ่งหนึ่งชั่วโมงวันเว้นวันสองชั่วโมงวันเว้นวันแบบนี้ก็ได้ครับหรือจะออกกำลังกายแบบผมก็ได้ ห้าถึงสิบห้า นาทีต่อวันแต่วิ่งทุกวันก็ได้ครับขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆชอบการลดความอ้วนที่ดีที่สุดคือการคุมอาหารครับการออกกำลังกายเป็นตัวเสริมดังนั้นทำควบคู่กันแต่เน้นการคุมอาหารเป็นหลักครับ มีเพื่อนท่านหนึ่งบอกว่าอายุหกสิบแล้วลดยากมากใช่ครับอาจจะยากหน่อยแต่ว่าในเพจเรานะครับมีเพื่อนอยู่สามคนอายุเจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสี่และเจ็ดสิบสี่ทั้งสามท่านนี้ลดรอบเอวได้เกินสามนิ้วทุกคนนะครับดังนั้นเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่อายุเยอะนะครับโอเคนะครับคืนนี้เราอาจจะพอแค่นี้เนาะเพราะถ้าเรานอนดึกเกินสี่ทุ่มไปเดี๋ยวโกรทฮอร์โมนจะหลั่งน้อยนะครับเดี๋ยวผมต้องไปอาบน้ำแล้วนะครับแล้วยังไงมีคำถามเพิ่มเติมฝากข้อความไว้ใน inbox นะครับแล้วพบกันคลิปหน้านะครับขอให้ทุกคนสนุกกับการคุมอาหารและออกกำลังกายสามข้อดีของการลดความอ้วนแล้วไม่ผอมลงในหนึ่งเดือนคือแข็งแรงได้เริ่มต้นแล้วก็ได้บทเรียนครับสวัสดีครับหมอทีมครับ